เอาสระไอเฮ็ดโตหยัง แม่บุญจังอยากให้เจ้าเป็นหนังสือว่ะ เขียนมันจังเป็น อืม สระไอแค่ตัวกอเป็นไก่ใช่ไหมเอกเป็นหยัง
เป็นไก่
นี่จังซี่แหละเพิ่นจังให้เรียนหนังสือ จักบ่ตุกสระไอหั้นนี่บ่เฮาเขียนบ่ได้มันบ่มีปึ้มสระไอนี่ปึ๊บบัดนี้ใส่ตัวกอไก่ใส่ไม้เอก
ไก่
น่า <laughs> เห็นว่าบัดนี้สระไอเคตัวคอเป็นหยังบัดนี้
ไข่
ไข่โอ้โทรศัพท์ลมสิพัดลงบัดนี้เด้หลายสิคือตกลงไปนี่คอหักบ่แห้งแล้วโทรศัพท์แม่บุญสระไอเฮ็ดตัวคอก็เป็นไข่ว่าสิเป็นไข่ใส่ไม้เอกเป็นหยัง ไอคอไข่เอก
ไข่
นี่ถึกแหละไอคอไข่เอกไข่ฮะรู้จักอยู่บ่สระไอคันให้เห็นนี่หึมีบ่ปึ้มเจ้าที่ว่าเรียนหนังสือ มีบ่มีคนซื้อให้เจ้าอยู่บ่
บ่มี
บ่มีคันมีเจ้าสิเรียนบ่
เรียน
คันเจ้าอยากเป็นฮะ
เรียน
เรียนกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ไผๆคือสิจื้อได้พี่น้องเฮือนงามหลังนี้เนาะเฮือนลูกสาวลูกแดงพี่น้องเอ้ยหลายมื้อแล้วโดนแล้วสบุญบ่ได้มาหาทางน้องแดงเพิ่นพุ่นแหละสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางลูกสาวซะก่อนพี่น้องเอ้ยไปหาแต่ลูกสาวไอเดียแล้วก็ลูกสาวเข็มพี่น้องบัดนี้สิมาหาทางน้องแดงซะก่อนโดนแล้วที่บ่ได้มาหาน้องเพิ่นเป็นจังใดเด้เนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่มื้อนั้นโทรหาแม่บุญว่าอยากเมื่อดำนาซอยว่าซั่นทางน้องแดงทางสบุญก็บ่มีโอกาสมาเอาน้องเพิ่นนะตอนนั้นเฮาไปเฮ็ดเวียกอันช่วงที่ว่าย่อเฮือนของน้องไอเดียแหละพี่น้องเอ้ยทางน้องแดงเพิ่นโทรเมื่อเนาะทางพุ่นผัดกำลังเอาเฮือนน้องน้องไอเดียขึ้นเฮาก็เลยบ่มีโอกาสมาเอาน้องแดงเพิ่น <laughs> อยากเมื่อดำนาซอยว่าซั่นกับแม่จรเพิ่นเนาะโดยพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสบุญสิพาพี่พาน้องค่ะหาทางน้องแดงซะก่อนบัดนี้ มากับลูกชายคือเก่าเด้อพี่น้องอ่ะสบายดีเด้อลูก
โอ้ย สบายด
โดียเอาก็ถือหมวกไว้แท้สิเมื่อแหละ
หามาฮอด
โอ้ยเนาะสิเมื่อแหละลูกชายใส่หมวกเลยโดยพี่น้องเอ้ยพู้นแหละสบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องแดงซะก่อนพู้โอ้โธ่มาช่วงนี้ก็อากาศ เห็นตะเว้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะ ตะเว้นกำลังสิ รับปลายไม้พี่น้องตะเว้นค่อยค่ำลงแรงแล้วอากาศก็สิเย็นๆเนาะตอนนี้ก็สิเข้าไปหาทาง น้องแดงสะก่อนพู้นแหละจักเพิ่นเฮ็ดหยัง ทางน้องแดงก็ได้บ่ได้มาหาเพิ่นแต่โดนจักว่าจำแม่บุญ <laughs> บ่ได้ซ้ำประจักทางน้องแดงโอเคพี่น้องจำได้หรือจำบ่ได้ก็สิไปทักทายเพิ่นซะก่อนบ่ฮู้ว่าสิจำได้บ่ได้ก็ติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยป้าโตโหได้ถงหยังเด้แม่น้องเอมมี่อันนี้ อืมสบายดี
สบายดี
แม่นพี่ช้างอันนั้น
ลุงเพชร
โอ้อันนี้บ่มาแต่หาเฮ็ดน่ะใส่เบิ่งทางในดู
โดย
<laughs> ใส่ โอ้ ปั่นกันบ่นี่
บ่ได้
โอ
เขาให้
้
ถือว่า
หากินประมาณบ่ <laughs> โดยโดยสิเมื่อแล้วบ่บัดนี้
หากินบ่มาน โดย สิเมื่อแล้วเมื่ออาบ้น้
โอ มีโอกาสสิไปเล่นน้ำน้องเอมมี่เด้อ
ำโดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้
เออสบายด
อย่างเมื่อบ่นี่
ี โดยอย่างเมื่อ
ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย
โดยบ่ไกลปานใดติออกไปนี่
บ่ได้ไกลปานใด
ลัดธงไปเลยบ่นี่
ลัดทุ่งไปเลย
ไปทางนี้
โดยเด้
โอ
พวกหันอยู่ก็คามแล้วก็ได้ลัดเข้าหันก็บ่ได้ไกลปาน
้ โดยโดยเอาคอยไปคอยมาได้ยันพลาดตกกันนา
โดย
<laughs>
บอยเอ้ยกันคอยพลาดตกคณะไปหาอันเด้อ
โดยเดี๋ยวไปหาทางน้องแดงกันเด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย เอาไปใช้ละบอยนะ
เออ ใส่เด้ผู้ ผู้บ่ได้มาแต่ดนเนี่ยพี่น้องต้นหมากลำไยเพิ่น โอ้ผู้ต้นหมากมี่ มันบวมเนาะมันดด อืมเสาเพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ต้นม่วงบวมหมดแล้วอันนี้ อืมดินทรายเพิ่นบัดนี้ โอ้โห บ่ได้มาแต่ดนก็มายามใดก็ยังงามคือเก่าเฮือนน้องแดงนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ซุ่มเนาะตารางเพิ่นซุ่มพี่น้อง โอ้เฮ่เพิ่นนี่ ไปจังใดมาจังใดเด้อันนี้ ไผไปใส่เบิดเด้มีดอ่อนซ้อนอยู่แท้อันนี้ หืม คือมีดอ่อนซ้อนอยู่แท้อันนี้
สบายดีแม่บุญ
อ่าจำได้บ่เออคืองามแท้มื้อนี้
จำได้
โอ้บอกคืองามเป็นพิเศษแท้มื้อนี้ค่ะ อืม แต่งหน้าเองวะนี่
โดย
ทาปากแดงอีกเบิ่งเบิ่งโอ้ยังจำได้อยู่บ่ได้มาหาแต่ดนก็ได้ เบิ่งละ ตัดผมใหม่บ่อันนี้
บ่ ผมเก่า
อ้าวคือยังซ้ำเก่าซะ
มันยังบ่ได้ยาวค่ะ
โอ้โดย อ่ะนั่งอยู่ล่ะกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินกับหน่อไม้
แล้วหน่อไม้โอ้ไผแน่ซะแบบน่ะเบิ่งเบิ่งย่างไปหาทางคุณแม่จอนเพิ่นก็เด้อแป๊บนึงเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
เอาสบายดี
สบายดีเอื้อย
โดยเฮ็ดพี่ช้างอันนี้
ดักแกงเห็ด
โอ้พอดีแล้วสิถ่ายกินแรงน้ำเลยมื้อนี้
โดย
โอ้เฮ็ดปวกไปหากินนี่บ่
โดย
ได้ผู้สำนี่แหละ
โดย
อืมไปฮอดไสนี่
โอ้บัดเขาหาโห
โอ้ โดยโดยโอ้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 เนาะว้า
เฮาก็ นั่นเฮาแกงแล้วเฮาไปใส่ปลาแดกเฮาแบกเอาก่อนเฮาก็ล้ำ
เอาคลำยังเป็นยังบัดนี้
เฮานั่นบัญชีเขาโทรมาเขาบ่ให้กินปลาแดกให้ล้ำก่อนว่าหน่อยตายไปบัญชีเขาอะ
นั่นนะเป็นยังจังคือคลำปลาแดก
โดย เอาเฮาดำปลาแดกเฮาน่ะเบิ่งมือเฮามันไต่ขึ้นไต่ลงมันเจ็บ
โอ้เจ้าเจ็บมือ
โดย
โอ้ มือเบื้องใดอะนะ
มือเฮา นี่เบื้องนี่
เบิ่งดู
เด้
มันไข้บ่
มันไข่แล้ว
โอ้เป็นแต่ดนแล้วบ่
เป็นแต่เฮิงเติบแล้วเลย
โอ้ข่อยก็บ่ได้มาก็แต่โทรมาว่าไปดำนาเด้อข่อยก็บ่มีโอกาสมาเลย <laughs> โอ้เพิ่นเก่งเฮ็ด
โดย โดย
หน่อไม้ต้มไว้ไปหานี่
เออต้มไข่แมวมาให้
โอ้ โดยโดยเนาะโอ้คนเลย
เขาบอกว่าเขาบอกเวียงว่าให้เจ้ามารับก่อนเด้อว่ะ
อื ม
ให้ลำไปเรื่อยแต่เขาต้องไปกินปลาแดกแต่เขาแก้แล้ว
หัง หังยังเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ไข่ได้แล้ว
โอ้ มันมันถูกยังทำอิฐนะ
ชีวิตนะ ชีวิตเนี่ยเขากินนั่นว่าเขากินปลาแดกว่าชีวิตนะมันเขาคันแต่เขาคันลายมือเติบแล้วเขาคันเขาคัน
อื ม
แล้วก็เขาคันแล้วเขาก็ไข่เนี่ยเขาไปกินปลาแดกไปเขาก็ล้ำไป้
โอ โดย อืมๆโดย
เขาเราคันลายมือเติบแล้วคันลายมือเติบแล้วเขาบวก
โดยอะ หิบตำมักพริกแกงเฮ็ดซะถ้าเดี๋ยวย่างมาหาทั้งน้องแดงกัน
โอ้ โดย เดี๋ยวนี้ก็นี่โอ้ยกูชัวกูตายปลามือแล้วลูกหัวเต็งมาที่แล้ว
<laughs> บ่ตายดอก
เออ
อย่าเกามันไหม
โดย
คันบัดแห่งเก่า
โดย
อ้าวเบิ่งในไฟสิไหม้หม้อเลย โอ้โดยย่างมาหาทางน้องแดงกัน อืมเป็นจังได๋ล่ะเว้ยยิ้มหวานเปียบๆแม่นหยังเด้อันนี้อะแม่บุญซื้อมาฝาก
ขอบใจเด้อ
โดยเบิ่งดูทางในมันแม่นหยังขนมทอดได้แม่บุญซื้อมากินได้บ่
ได้
อืม งามได้เข้ามาบ่นี่เขียวอุ้มอยู่ ข้าวเจ้างาม ซีเบิ่งดูแซ่บบ่ อืม อืมแมวก็อยากบิให้เพิ่นดู จักหน่อย มาแต่ไสแมวตะกี้คือบ่มีมีบ่ตะกี้ก็เริ่มเบิ่ง
บ่มี
มาแต่ไสซะนี่
พ่อเอามาแต่วัด
อ๋อผู้เอามาเฮ็ดหยังผู้ปะไว้วัดผู้แมวเฮาเลี้ยงเพิ่นบ่กุ้มเด้ อืมเพิ่นเอามาไล่หนูบ่
แม่น
โอ้ผู้ห้อยไว้ผู้แมวสิเลียลูกล่ะ มาห้อยไว้ก่อน อืมจังซั่นแหละโดย อืมห้อยไว้ผู้โอ้เอามาเบิดสองโตนี่
สาม
สามโตโอ้ พูนน่ะ พูนพูน <laughs> ว้าว น้องแดง เอาแบ่งเพิ่นแบ่งเพิ่น โดยอะไรจะกินเจ้าอืม แมวญาติกินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอืมโดยสิกลับกล้องไปนั่งเคียงลูกสาวก่อนบัดนี้ ป้าเด้อคือเฮ็ดผมงามแท้ไผเฮ็ดให้นี่
เฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเองก็เป็นผู้ซองจุกอีก โอ้เป็นสาวแล้วเฮ็ดหยังก็เป็นบัดนี้บ่ทาปากแดงจะไว้อีก
โดย
เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ซุมื้อ
โดย
บ่ได้เจ็บไสบ่อืมโดยแม่บุญคิดว่าจำแม่บุญบ่ได้แล้วโดนบ่ได้มามาก็จำได้คือเก่าเนาะดะเนาะอืมดำนาแล้วแหละมื้อนั้นเห็นโทรว่าแม่บุญเอ้ยมาเอาไปดำนาแม่บุญบ่บ่มีเวลาแม่บุญไปเวียกบ่ได้มาเลยมื้อน่ะโอ้ยทางเพิ่นน่ะอยากเมือดำนานำว่าซั่นทางน้องแดงเออ
อือฮึ โดย โดย
<laughs> ผมมาบัดนี้คืองามกว่าเก่าบ่เฮ็ดได้ใดคืองาม
ทาพร
ทาพรโอ้
โดย
ผู้มาบัดนี้ผู้เป็นสาวพี่น้องมาตอนนั้นปากบ่ได้แดงเด้มาบัดนี้เพิ่นซบแดงบัดนี้
โดย
อืมเป็นจั่งใดโทรศัพท์โทรศัพท์เล่นได้เก่งแล้วบ่เขียนหนังสือได้แล้ว
ได้อยู่ ก็บ่ได้ปานใด
รู้จักอยู่บ่อั่นสระมันหยังเขียนผสมใส่กันนี่รู้แล้วบ่อื
ยังบ่รู้
มยังบ่รู้บ่ตัวกอตัวหยังเจ้าก็บ่รู้บ่
โดย
อยากเรียนอยู่บ่แม่บุญสิสอนให้หึอยากเรียนบ่หนังสือฮะอ้าวเป็นหยังคือบ่อยากเรียน
อืม
อ้าวพอได้เขียนเด้ใครกว่าเจ้าสิเขียนบ่เป็นแม่บุญสิสอนให้บ่อยากเรียนบ่เป็นหยังคือว่าบ่อยากเรียน
บ่อยากเรียน
เอ้าว่าสิสอนตัวกออันนี้ตัวกอนี่ตัวคอตัวคอบ่เป็นบ่
ก็พอได้อยู่ หากแต่สระยังบ่ได้
อืม โอ้ยรักอยู่ตัวกอตัวคอนี่สระบ่ได้
โดย
อืม
หากก็ได้อยู่สระก็
สระคันคันว่าไก่นี่เพิ่นเขียนได้ไดซะเอาสระหยังมาใส่เขียนเป็นบ่ไก่นี่หึเขียนเป็นบ่เอาสระไอเฮ็ดโตหยังแม่บุญจังอยากให้เจ้าเป็นหนังสือว่ะเขียนมันจังเป็นอืมสระไอแค่ตัวกอเป็นไก่ใส่ไม้เอกเป็นหยัง
เป็นไก่
นี่จั่งซี้แหละเพิ่นจั่งให้เรียนหนังสือจักบ่ตัวสระไอหั้นนี่บ่เราเขียนบ่ได้มันบ่มีปึ้มสระไอนี่ปึ๊บบัดนี้ใส่ตัวกอไก่ใส่ไม้เอก
ไก่
น่า <laughs> เห็นบ่บัดนี้สระไอเคตัวคอเป็นหยังบัดนี้
ไข่
ไข่โอ้โทรศัพท์ลมสิพัดลงบัดนี้เด้หลายสิคือตกลงไปนี่คอหักบ่แฮงแล้วโทรศัพท์แม่บุญสระไอเคตัวคอก็เป็นไข่เพิ่นสิว่าเป็นไข่ใส่ไม้เอกเป็นหยัง ไอคอไข่เอก
ไทย
นี่ถึกแหละไอคอไข่เอกไข่ฮะ รู้จักอยู่บ่สระไอคันให้เห็นนี่ หึมีบ่ปึ้มเจ้าที่ว่าเรียนหนังสือมีบ่มีคนซื้อให้เจ้าอยู่บ่
บ่มี
บ่มีคันมีเจ้าสิเรียนบ่
เรียน
คันเจ้าอยากเป็นฮะ
เรียน
เรียน อืมเจ้าต้อง สั้นเจ้าเลยสิไว้แม่บุญโอ้รถไผจอดอยู่พู้ หึ รถไผจอดอยู่ไกลๆพู้นล่ะ
บ่รู้
โอ้ผู้นี้เพิ่นกำลังสิเมือ ไอกอไก่เอกไก่ไอคอไข่เอกไข่บัดนี้ รู้จักบ่ตัวคอควาย รู้จักบ่ตัวคอ
รู้จัก
รู้จักอืมนั่นแหละ
โดย
บัดยามเจ้าเขียนหนังสือบัดนี้ เจ้าเขียนไปหาแม่บุญนี่เจ้าจักบ่สระเอ ห่าน <laughs> บ่จักสระแอแม่บุญก็บ่จักคำสอนแล้วบัดนี้ สระเอก็บ่รู้บัดนี้ อืมคันให้เรียนเฮ็ดหนังสือนี่ อ่านได้บ่นี่แบบสิเบิ่ง จะเอาของแม่บุญให้เบิ่ง แม่บุญสิให้เบิ่ง สิสอนหนังสือเพิ่นนำก่อนพี่น้อง อืม เด้อ สอนหนังสือน้องแดงก่อน บางเทื่อเพิ่นรู้จัก เจ้าจื่ออยู่บ่เป็นไผเป็นไผนี่
บ่จื่อ
จะ อาเจ้าหาจื่อบ่แม่บุญจะเบิ่งเด้ออันนี้ไผอันนี้ ฮะ
บ่สี่
<laughs> จื่อเฟซบ่าวซีพี่น้องเอ้ย ซีนี่โตหยังจังเป็นซีโตหยังโต โตซอสระอีซอสี เห็นบ่ เดี๋ยวข่อยสิเลื่อนหาให้เจ้าเบิ่ง นี่แต่ละคนเจ้าสิจำได้บ่ อันนี้ไผอันนี้
สาวลำพร
นี่เพิ่นก็จื่อสาวลำพรได้พี่น้องเอ้ย เออ อันนี้เด้
บ่สี
<laughs> บ่าวซีจำได้ว่าสองเฟซเลยพี่น้อง บัดอันนี้เด้ หึ จำบ่ได้ คิด จำได้พี่น้องแต่ว่า เขียนหนังสือบ่ได้บ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะ อืมจำบ่ได้ว่าซั่น เดี๋ยวสิเลื่อนให้อันนี้เด้ซะ
จำบ่ได้
จำบ่ได้อ๋อ อันนี้จำได้บ่
จำได้
เอ๊จำได้แม่นไผนี่ อืมนะบ่เว้าก็อย่าจำได้แล้วก็พอ อันนี้เด้จะจำได้บ่ หึ
บ่เตียงทอง
โอ้จำบ่เตียงทองได้พี่น้องเอ้ยพี่บ่เตียงทองว่าซั่นโอ้จำได้ อันนี้เด้
แม่บุญ
<laughs> แม่บุญก็จำได้ดีใจเด้นี่ อันนี้เด้ซะนี่
โอ้โฮ
อันนี้
บ่ซี
บ่แม่นโอ้จำบ่ได้อันอ้ายพาบ่าวพามีอ้ายพามีเพิ่นจำบ่ได้ตัวนี้จำได้บ่
บ่มี
นี่จำได้นะจำบ่ได้เนาะหลายผู้หลายคนจะเพิ่นก็จำบ่ได้บ่เป็นหยังอืมมีแต่อยากให้ทางน้องเพิ่นได้รู้จักรู้หนังสือแหน่พี่น้องเอ้ยมีโอกาสเด้อแม่บุญสิมาอั่นสอนเจ้าอีกเด้อเพิ่นหั้นสิบ่ค่อยจื้อบ่อันนั้นปานใดเนาะล่ะ
โดย
แต่บ่เป็นหยังค่อยเรียนไปเด้อนำโทรศัพท์เจ้าเด้อ
โดย
อ่าไว้มีโอกาสก่อนป๊าเพิ่นได้มีแต่คนกินเห็ดปวกอืมโอ้โหโดยเนาะพี่น้องเอ้ยปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิบ่นเสียงอันเฮาถ่ายคลิปอยู่อ่าแต่โดนๆจังสิได้มาหาทางน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็อย่าลืมแม่บุญเด้ออีหล่ะแม่บุญเวียกหลายตั้งแต่แม่บุญก็บ่ได้แวะมาโดนๆแม่สิมาเทื่อหนึ่งเด้อไว้มีโอกาสหน้าแม่สิมาแม่ก็
โดย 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 โดย
พุ่นนี่แม่ก็ไปทางพู้นไปหลายหม้องหลายบ่อนเนาะ
โดย
ก็ทางน้องแดงก็เรือนเพิ่นก็แล้วห้องน้ำก็มีใช้เนาะล่ะเนาะ
โดย
มีต้นมะม่วงและบวมน้ำตายเบิดแหละเนาะมันเค็ม
โดย
คันปลูกใส่คันนาสิบ่บวมดอกอืมพ่อเจ้าไปไสมานี่
ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
โอ้เกี่ยวหญ้าให้งัวโอ้สุกแล้วบ่แกงเห็ดทั้งน่ะเป็นจั่งใดน้อหือแกงเห็ดว่าซั่นทางแม่เพิ่นโดยเนาะอาจั่งซั้นแม่บุญสิขอตัวกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
มีโอกาสแม่บุญสิมาเล่นนำใหม่เนาะ
โดย
โดยป้าผู้สมาชิกเด็กๆกูโดยอาจั่งซั้นแม่บุญขอตัวให้น้องแดงลาพี่ลาน้องเด้อลูกล่ะ
โดย สบายดี บ๊ายบาย
โดย โดยเนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่บุญ
โดยโดยทางน้องแดงก็
โดย โดย
ดูแลสุขภาพด้วยล่ะเด้ออย่าลืมแม่บุญนะ
โดย โดย
โดยนะไปแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นแกงเห็ดไม่ใช่สุกแล้วบ่ใส่โอ้แบ่งออกแล้วแล้วใส่ปลาแดกบัดนี้
โดย
โอ้เจ้าละแบ่งออกบ่ใส่ปลาแดกแล้วแกงให้ลูกบัดนี้
โดย
อืมเพิ่นใส่ปลาแดกแล้วบ่ใช่บ่ได้มีผักอีตู่วะนี่
ผมมีพออีตู้
อ้าวเจ้าคือบ่หามาปลูกไว้นี่แกงเห็ดบ่ใส่ผักอีตู่มันบ่แซ่บเดะ
โดย
แกงสุกแล้วบัดนี้ออกมากินแหละ
โดย
อ้าว
มาเด้อ
เอิ้นเด้อแม่เอิ้นไผสิเอิ้นกินข้าว
มาเด้อกินข้าวเด้อ
โดยน้องแดงก็บ่เอิ้นกินข้าวเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวเด้อ
ยังบ่ได้กิน
เฮ้ยเจ้าบ่ได้กินบ่
บ่
อืมมันยังเจ้าคือจานข้าวนี่
อิ่มแล้ว
การกิน
อืมแซ่บอยู่บ่ล่ะแซ่บบ่อืมเอ้าคือนั่งข้างเดียวกันลูกอืม
นั่นเขากินปลาแดกเขาไปกินปลาแดก้
โอ คลำเมาเนาะ
เลย
อืมๆดีแล้วโดยอ่ะซั่นขอขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยอ่ะสบายดีเด้อแม่จอนกับน้องๆทั้งน้องแดง
สบายดี
สบายดี
เด้ อกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ๊ายบายเด้อโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญกาสีลาพี่ลาน้องกันเด้อเนาะพูดแหละพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันในคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้เฮาลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะ